จงเริ่มทำในสิ่งที่คุณรัก เคยได้รับคำแนะนำแบบนี้ไหมคะ ตอนนั้นกัญญากรเจอปัญหาเนาะต้องกลับไปอยู่ที่บ้านนะคะ ต่างจังหวัดก็ไม่รู้จะทำอะไรดีเนาะก็ได้รับคำแนะนำนี้ค่ะว่าจงทำในสิ่งที่คุณรักแหมก็จึงเลือกนะคะตอนนั้นก็เลือกที่จะเปิดร้านเสริมสวยเนาะในช่วงแรกนะ ดีมากๆเลยนะ แต่สักระยะปรากฏว่าช่วงโควิดเข้าพอดีทุกคนโอ้ยทำงานไม่ได้ แต่พอโควิดหายไปเกิดอะไรขึ้น กลับกลายเป็นเราค่ะ ที่สุขภาพไม่แข็งแรงเนาะไม่เอื้อเลย ตอนนั้นนะคะสิ่งที่รักจึงไม่ทำตังค์ให้ค่ะ แต่สิ่งที่ยังต้องจ่ายเป็นไงคะ ไม่ได้ฟังเราเลยเนาะก็ต้องจ่ายเหมือนเดิมนะกัญญากรนะคะ ก็เลยมองหาช่องทางนะคะ ที่จะช่วยอย่างแรกเลยอะถ้ายังทำตังค์ไม่ได้ มาช่วยประหยัดก่อนได้ไหม ก็เลยไปเจอสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ช่วยประหยัดแล้วสร้างประโยชน์ ตอนนั้นนะคิดว่า เข้ามาใน TikTok นะ คิดเลย เอ๊ะรองเท้ากระเป๋า เราก็ต้องใช้อยู่นะ ถ้าอย่างนั้นเราปักตะกร้าก็ดีนะ ก็เลยตัดสินใจค่ะ ตอนนั้นเข้าสังกัดปักตะกร้านะ ซึ่งตอนนั้นตรงใจมากเลยนะ เพราะลูกเปิดเทอมพอดี ต้องซื้อรองเท้าชุดนักเรียนใหม่หมดเลยนะ นั้นช่วยได้มากเลยค่ะทำให้กัญญากรนะ เหลือตังค์คิดเรียกว่าหลายใบเทาเลย ทีนี้พอมันประหยัดได้จริงแล้ว แล้วค่าใช้จ่ายอื่นล่ะ ถ้าเราไม่มีรายรับเพิ่มอะเราจะทำยังไงใช่ไหมกัญญากรก็เลยมองหาช่องทางเพิ่ม แต่ทีนี้ไอ้สิ่งที่ทำอยู่ปักตะกร้าเนาะ ถ้าเราอยากขยายมันก็ต้องลงทุน ลงตังเพิ่มว่างั้นเถอะเนาะ เมื่อเทียบกันกับทักษะที่กัญญากรมีนะคะคือต้องมาทำคลิปปักตะกร้าวันละอย่างน้อย 4 คลิป แล้วก็ออกไลฟ์สดซึ่งไม่ถนัดจริงๆเลยนะคะ ในตอนนั้นสารภาพจริงๆเลยนะคะ และที่สำคัญเนาะกัญญากรก็เลยมามองว่า 99.99% นะของคนที่เข้ามาใน TikTok อ่ะก็มาเพื่อที่จะทำตังค์แล้วใครจะเป็นคนซื้อ จริงไหมกัญญากรก็เลยคิดว่า เอาใหม่ แล้วกัญญากรก็มาเจอตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ค่ะเขาให้กรรมสิทธิ์การถือครองลิขสิทธิ์ โดยไม่มีหมกเม็ดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะไม่มีกลยุทธ์การหลอกล่อ คือเรียกว่าอะไรอะพูดแบบตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็ทำให้กัญญากรค้นพบว่าที่นี่น่ะประหยัดแล้วมีประโยชน์ตรงตามคอนเซปต์เดิมของกัญญากรที่ตามหาด้วยทุกคนเรียกได้ว่าตลอดเส้นทางของชีวิตคนเราอ่ะก็ต้องการใช่ไหมคะต้องการที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนาะสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคืออะไรคะ ค่าใช้จ่ายถูกไหมและที่นี่ที่กัญญากรพบนะคะเขาแปลงค่าใช้จ่ายให้เป็นรายรับกลับมาค่ะทุกคนยกตัวอย่างสักหนึ่งประโยชน์นะคะสักหนึ่งอย่างละกันเนาะเช่นเรื่องของค่าอินเทอร์เน็ตนะยุคนี้มีใครไม่ต้องใช้เน็ตบ้างไหมคะมีใครไม่มีมือถือบ้างไหมยกมือขึ้น
กดใจติดตามตอนต่อไปจ้า